สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี วันนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 มีนาคม 2566 โดยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้มาติดต่อราชการจำนวนทั้งสิ้น 202 ราย เพื่อขอรับบริการในด้านต่างๆ ได้แก่ส่งเอกสารปรึกษาข้อกฎหมายและยื่นคำร้องทุกข์ มีลูกจ้างมายื่นคำร้องจำนวน 35 รายเป็นเงิน 605,554 บาท 50 สตางค์ โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน 21 รายเป็นเงิน 583,657 บาท 33 สตางค์ วันที่ 13 มีนาคม 2566 นายไกรสร ลาภตการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้นางปิยฉัตร ธานีเจต และนายอาทิตย์โพทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดปทุมธานี ดำเนินการตรวจสอบกรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างสัญชาติเมียนมา ณ ที่พักคนงานก่อสร้างของผู้ว่าจ้าง ในพื้นที่ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ตามที่ได้รับการประสานจากศูนย์ดำรงธรรมอำเภอคลองหลวง วันที่ 14 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายไกรสร ลาภตการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้นางโสภิน อินวกูล และนางสาววัชรีเสมคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการรับรองมาตรฐานแรงงานไทยระดับพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ครั้งที่ 1 ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนางนิตยาโพสุข ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานเป็นประธานการประชุม ทั้งนี้ในที่ประชุมมีมติพิจารณาอนุมัติให้การรับรองสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีจำนวน 4 แห่งดังนี้ 1. บริษัทซันสยามจำกัด 2. บริษัท SCG Thailand จำกัด 3. บริษัทฟาเกอร์ดาร่าประเทศไทยจำกัด 4. บริษัทซิลแอร์แพคเกจจิ้งประเทศไทยจำกัด ในวันเดียวกันเวลา 13:30 น.นางโสภิน อินวกูล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดปทุมธานีครั้งที่ 2 ณ ห้องประชุมบัวหลวงชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายอดิเทพ กมลเวช รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในการประชุม วันที่ 15 มีนาคม 2566 เวลา 13:30 น.นายไกรสร ลาภตการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานการประชุมคณะทำงานการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดปทุมธานี ประจำปี พ.ศ. 2566 ครั้งที่ 1 เพื่อหารือแนวทางการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดปทุมธานี ประจำปี พ.ศ.
2566 ทั้งนี้คณะทำงานได้มีมติจัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดปทุมธานี โดยมีกิจกรรมหลักคือ การทำบุญตักบาตร การทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ การจำหน่ายสินค้าโอท็อป กิจกรรมตรวจสุขภาพ การออกบูธจากบริษัทต่างๆ และกิจกรรมนัดพบแรงงาน โดยใช้ชื่อทีมงานว่า May Day 2023 รวมพลคนแรงงานปทุมธานี วันที่ 16 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายไกรสร ลาภตการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้นายยมนาเนตรคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสิริวรรณกุลภา เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน เข้าตรวจติดตามหลังการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มลท 8001-2563 ระดับพื้นฐาน ของบริษัทโซล่าพาวเวอร์เทคโนโลยี ตั้งอยู่ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ในวันเดียวกันเวลา 10:30 น.นายอนุศักดิ์หินใหญ่ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายพงษ์ปนเสถียรพัฒนาพงษา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้ารณรงค์ส่งเสริมให้บริษัทนิเด็กโคปาวจำกัด ตั้งอยู่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ดำเนินการให้มีระบบการจัดการด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้แก่ โรงงานสีขาว และมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการมยส.โดยจะได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อตรวจหาสารเสพติดของลูกจ้างในสถานประกอบกิจการต่อไป วันที่ 17 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายไกรสร ลาภตการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้นายยมนาเนตรคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสิริวรรณกุลภา เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน เข้าตรวจติดตามผลการปฏิบัติให้สอดคล้องตามข้อกำหนดมาตรฐานแรงงานไทย มลท 8001-2563 ของบริษัทอาซาฮีอินเทคไทยแลนด์จำกัด ตั้งอยู่ตำบลบางกะดี อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ในเวลา 9 นาฬิกา นายสุกิจคำเมืองไหว นิติกรชำนาญการ นำผู้แทนลูกจ้างจำนวน 7 คน ไปศาลแรงงานภาค 1 สระบุรี เพื่อดำเนินกระบวนพิจารณาไกล่เกลี่ยของศาล ในคดีที่ลูกจ้างมอบหมายให้นิติกรเป็นทนายความยื่นฟ้องบริษัท ในวันเดียวกันเวลา 9:30 น.นางโสภิน อินวกูล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้ารณรงค์ส่งเสริมให้บริษัทไทยซัมมิตมาร์เก็ตติ้งจำกัด ตั้งอยู่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาวและคัดกรองเบื้องต้น การบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ตามแบบรบ.1 ทั้งนี้ไม่พบการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ.
2541 และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สสค.ปทุมธานีคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน